สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับแบมแบม GOT seven นะคะ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน มีวิดีโอคุณคิม มิน-กยู หนึ่งในสมาชิกวง Seventeen ที่เป็นเพื่อนกันกับแบมแบม ได้แซวมุกจีบของแบมแบม โดยมีแฟนคลับได้พูดคุยเล่นมุกต่อคุณมิน-กยู เป็นมุกคำว่า love ซึ่งเป็นมุกที่แบมแบมเคยเล่นไว้ในรายการวิทยุของคุณเวนดี้เรดเวลเวท
Mm-hmm. Start with
Start with L.
mm-hmm. End with
E.
No. You.
พอคุณมิน-กยูได้ยินมุกจากแฟนคลับ เขาก็เลยบอกว่าเขารู้มุกนี้ เพราะเคยเห็นแบมแบมเล่น แล้วคุณมิน-กยูก็แสดงตอนที่แบมแบมเล่นมุกนี้ให้แฟนคลับดูด้วยนะคะ
I I saw I saw Bam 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 say about that. <laughs> Start L L and with you.
Oh.
มุกจีบสาวที่เลื่องลือของแบมแบมโดนเพื่อนแซวแล้วนะคะ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ